โอเค ไอ้พวกแก๊งพระนะ ตอนเนี้ย เอาคำพูดของอาจารย์ไปพูดนะ ไปอ้างเป็นความรู้ของตัวเอง เวลาเขาตอบก็แถนะพวกมึงอะ ไอ้อวิชชา นู่นนี่นั่น ไอ้พวกมึงเนี่ย แต่พาเขาไปดูลมหายใจนะพวกมึงอะ เนี่ย มันย้อนแย้งกันอะพวกมึงอะ ต้องไปบวช จะต้องอย่างนี้อย่างนี้ ต้องไปถือศีล แบกศีลแบกธรรมนะพวกมึงอะ เดี๋ยวก็บอกว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ แล้วก็แถไป ตอนนี้บอกขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์ อุปาทาน ความยึดมั่น พวกมึงเนี่ย เอาความจำไปพูดอะ แต่พวกมึงอะพาเขาไปดูลม ไปยึดมั่นถือมั่นในลม ไอ้โง่ พวกมึงเนี่ย ทั้งแก๊งเลยพวกมึงอะนะ แล้วก็หลอกให้คนไปศรัทธา เออ เพราะอะไร เพราะพวกมึงเนี่ยมันเอาความจำไปพูด ไปอ้างตัวตนว่าตัวเองสำเร็จ มึงสำเร็จส้นตีนเนี่ย กูจะบอก มึงไม่ได้สำเร็จเหี้ยอะไรหรอก แล้วก็อ้างดูลมหายใจ พุทธเจ้าบรรลุธรรมด้วยลมหายใจ โถ่เอ้ย กูหายใจมาตั้งแต่เกิด กูไม่เห็นบรรลุเลย แล้วแม่งคนทั้งโลกเนี่ย หายใจมาตั้งแต่เกิด กูไม่เห็นใครบรรลุเลย เออ ทุกคนไม่หายใจก็คือตายเท่านั้น ไอ้โง่ พวกมึงเนี่ย พาคนเขาไปกระทำอะไร เออ เพราะเขาทำบุญหัวเราะก๊ากๆ ไอ้พวกมึงอะ แต่เขาถามหาตัวปัญญาเนี่ย พวกมึงก็แถ เออ พอเขาถามหาแล้วจะจบยังไง จะหลุดพ้นยังไง พวกมึงก็แถ เออ ปฏิบัติมากๆ เดี๋ยวมึงจะรู้เอง ดูลมหายใจเยอะๆ อานาปานสติ พวกมึงอะกล่าวตู่พุทธเจ้า เนี่ย พวกมึงเนี่ยมันเลวระยำ พุทธเจ้าสอนพวกมึงอย่างนี้เหรอ ฮะ ในที่ไปสอนองคุลิมาล สอนพาหิยะเนี่ย ยสะเนี่ย สอนอย่างนี้เหรอ ฮะ สอนให้ไปทำสมาธิ ฝึกสมาธิเหรอ เออ พวกมึงเนี่ยเอาพุทธเจ้ามาหากิน ไอ้พวกนรก มึงกล้าทำเหมือนกูไหมเนี่ย แต่เอาคำพูดของกูไว้นะพวกมึงเนี่ย เวลากูสมมุติอะไรมึงหนีไม่ออกใช่ไหมล่ะ สิ่งที่กูพูด มึงก็ไปเอาพระไตรปิฎกสิ เออ พอเขาถามแล้วแถ เรียนเปรียญอะไรนะ เปรียญ 11 เปรียญ 10 เปรียญ 11 โถ่เอ้ย ไอ้ความจำของพวกมึงอะ ไม่ใช่ความจริง เด็กมันอ่านกอไก่สระอาได้ เพราะว่ามันถูกสอนมา มันก็จำได้ แค่นั้นแหละ อันนั้นมันเป็นเรื่องสมมุติ ความจริงพวกมึงยังไม่เห็นหรอก ตั้งตน โอ้โห ไอ้สามเกลอ โง่ แล้วก็หลอกลวงชาวบ้านน่ะ ระวังวันหนึ่งอะนรกจะกินกบาลพวกมึงนะ แถไป คิดว่าคนมาสรรเสริญตัวเอง เพราะพวกมึงเอาคำพูดของคนอื่นไปพูด เอาของอาจารย์วิทย์นี่แหละ กูพูดอะไรพวกมึงก๊อปกูหมดแหละ สร้างวาทกรรม พวกมึงอะ มึงอะตัวดีเลย ไอ้กะล่อน แต่สุดท้ายก็ทำไง ต้องไปปฏิบัติ ต้องไปบวช ต้องไปถือศีล ศีลสมาธิปัญญา ในเมื่อขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์ กูเห็นมึงแถไปแถมา แล้วมึงจะบอกศีลสมาธิปัญญาเลย ฮะ พวกมึงนี่แถ โลกนี้มีแต่ทุกข์ มึงก็ไปตายสิแม่เย็ด มึงไปบวชทำไม ฮะ หลอกแดกข้าวชาวบ้านไปวันๆ เนี่ยพวกมึงอะ กะล่อนไปวันๆ แต่ละตัวนี่โอ้โห แถไปเรื่อย เอาความจริงสักทีเถอะพวกมึงอะ เกาะสี เอาพุทธเจ้ามานั่งเป็นองค์ประธาน ไม่ใช่ว่าเอาพุทธเจ้าหรอก เอารูปปั้น แล้วก็อ้างว่านี่คือพระพุทธเจ้า พาคนไปกราบไหว้รูปปั้น แล้วก็ตั้งตนเป็นศาสดา เป็นอาจารย์เองพวกมึงอะ แล้วก็เอาลมหายใจ เอานู่นเอานี่ เอาการปฏิบัติมาหลอกลวงคน เอาศีล เอาอะไรมา โอ้ย เอาสวรรค์นรก เอาการสร้างบารมี เห็นไหมพวกมึงอะ ทางอ้อม พวกมึงอะหลอกลวงคนทางอ้อมนะ พอกูมาพูดความจริงแบบนี้พวกมึงอะรับไม่ได้ แต่เอาสิ่งที่กูสมมุติขึ้นมานี่ โอ้โห เอาไปเป็นความรู้ของตัวเองเหลือเกินเนี่ย ต่อไปวิมุตติสมมุติเนี่ย แม่งคงกระจายแหละ ก็บอกว่า กูบอกว่าคำพูดของกูเนี่ย ที่กูอุปมาขึ้นมาเนี่ย กูเห็นเส้นทาง กูสมมุติมันขึ้นมา มันเป็นเชื้อไวรัส พวกมึงเอาไปหาลาภสักการะ ถ้ามึงไม่เอาไปเนี่ย ก็ไม่มีใครศรัทธาพวกมึง ถูกไหม มันหนีไม่พ้นจากสิ่งที่กูปรุงแต่งหรอกพวกมึงอะ นะ แต่พวกมึงปฏิเสธกูไง จับแม่งทำเมียให้หมดเลยพวกมึงอะ ไอ้ตัวผู้ทั้งหลายอะ หลอกลวงชาวบ้านเขา เอาผ้าเหลืองมาหากินนะฮะ เอารูปปั้นพระพุทธเจ้า แล้วก็บอกว่านี่คือพระพุทธเจ้า เอารูปปั้นนั้นมา พระเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว มึงไม่เคยเห็นหน้าพระพุทธเจ้าหรอก ไม่มีใครเคยเห็นนะ มีแต่เรื่องสตอรี่เขียนมาแม่งมันมีความจริงไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอก ในหลักคำสอนพุทธเจ้าอะ นอกนั้นเสริมเติมแต่งหมด กูบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ย ที่ท่านชี้ไปนะ นิพพานไม่มีในสัญญา แล้วพวกมึงไม่มีวันเข้าใจ พวกมึงปฏิบัติเท่าไหร่ มึงเจริญเท่าไหร่นะ มีแต่มึงอะหลอกลวง ล่อหลอกเขา เอาขี้ปากขี้ฟันกูไปพูด แล้วอ้างว่าตัวเองสำเร็จ โถ่เอ้ย ความหลงมึงยังไม่เห็นเลยไอ้โง่ มึงยังไม่หลุดออกจากสภาพของความหลงเลย แล้วมึงจะเกิดปัญญาที่แท้จริงได้ไง แล้วมึงจะทำลายอวิชชาตัณหาอุปาทานได้ยังไง ที่มันเป็นชักใยอยู่เบื้องหลังอะ มีแต่มโนหยิบของคนนู้นมาเป็นความรู้ เอาของพระรูปนั้นรูปนี้มา ของหลวงพ่อองค์นั้น ของหลวงปู่องค์นี้ เอามาจับแพะชนแกะ เอามาเป็นข้ออ้าง เอามาเป็นแบ็คกราวด์ให้ตัวเองดูดี เหมือนกูเนี่ย กูทำเหมือนกูเนี่ย ไม่ต้องไปอาศัยอะไรหรอก ถ้ารู้จริงเห็นแจ้งอะ พูดออกมาเลย กระแทกลงไปที่จิตใจพวกมึงเลย ให้มึงเห็นเวทนาน่ะ อันดับแรกมึงเห็นเวทนายัง ถ้ามึงยังไม่ผ่านรูปกูเนี่ย มึงยังไม่เห็นเวทนาหรอก สมมุติอะไรก็ได้เนี่ย เนี่ยกูสมมุติ กูจะเปลี่ยนชื่อใหม่ละ กูจะเป็นพระพุทธเจ้ามนุษย์ต่างดาว เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อกูพระพุทธเจ้ามนุษย์ต่างดาวนะเว้ย เนี่ย เปลี่ยนได้ไหมชื่ออะ หรือพวกมึงยึดมั่นถือมั่นอยู่ไอ้แม่เย็ด กูด่าแม่งให้หมดเลย พวกจังไรเนี่ย รวมแก๊งกันเนี่ยพวกมึงอะ <laughs> รวมกลุ่มไอ้พวกขนโค รวมกลุ่มกัน เอาความจำไปนั่งเล่า รอลวงคนไปเรื่อยๆ มึงไม่สงสารเขาเลย เขาไม่มีที่พึ่งไอ้เหี้ย พาเขาไปนั่งปฏิบัตินู่นปฏิบัตินี่ ไปดูจิต ไปดูลม ไปนะโมสังโฆพุทโธ ไปจับเชือก ทุกวิธีการปฏิบัติของพวกมึงเลย มึงหลงกันอยู่ พวกมึงมาวางความเชื่ออย่างนี้ไม่ได้ เพราะมึงยังไม่ถึงแก่นไง มึงยังทำลายอวิชชาตัณหาอุปาทานในตัวมึงอะ ผู้ยึดติดนะเว้ย ผู้ยึดติดจึงมีกิเลสไง ถ้าไม่มียึดติดมันไม่มีกิเลส ผู้ยึดติดยึดมั่นน่ะ มันมีกิเลสเพราะมึงยึดแล้วมึงปรุงแต่งไป มึงเชื่อไป แต่มึงไม่เชื่อกูไง เพราะกูไม่เท่ไง กูไม่ได้ใส่สีไง กูใส่สีแดง เดี๋ยววันหลังกูจะตัดเสื้อสีเหลืองมา นะ เนี่ยกูขับรถแม่งวันนี้ขับรถฮาร์เลย์ไปกินกาแฟ เนี่ยแบบเนี้ยรับไม่ได้พวกมึงอะ เพราะพวกมึงอะมองข้ามภาพลักษณ์ไม่ได้ไง เพราะว่ามันเอาผ้าเหลืองมาหากินนานแล้ว นานมากเลย ผ้าเหลืองทำอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ นั่นแหละพวกมึงกำลังกล่าวตู่พุทธเจ้า เอาพุทธเจ้าไปปู้ยี่ปู้ยำ เข้าไม่ถึงแก่น เอาไปสร้างวัตถุมงคลก็งอกงาม เอาไปสร้างกฐินผ้าป่า ไปสร้างพระประธานองค์ใหญ่ๆ บอกบุญอะไรได้หมดเลย สร้างโบสถ์สร้างวิหาร ยิ่งใหญ่โต มันเกินความพอดี มึงทำแค่ให้มันอยู่ในความพอดีนะ มันไม่มีใครเขาว่าของมึงแหละสายกลางอะ ไม่ใช่ทำซะเวอร์วังแข่งกัน อวดอ้างบารมี บารมีส้นตีนไปหลอกเขามาทั้งนั้นแหละ ไม่มีบารมีหรอกพวกมึงอะ บารมีแบบนั้นอะไปหลอกลวงเขา สร้างบารมีมันต้องสร้างแบบกูเนี่ย สร้างให้คนเห็นความจริง หลุดพ้นจริงๆ สอนธรรมะเลี้ยงชีพจริงๆ แบบกูเนี่ย มันไม่มีใครมาศรัทธาได้หรอก นอกจากคนต้องการหลุดพ้น เออ เนี่ย พวกมึงอยากหลุดพ้นจากอวิชชาตัณหาอุปาทาน มึงต้องมาหากูเท่านั้นเอง มึงอย่าไปศรัทธาไอ้พวกแอบอ้างพุทธเจ้า ไปนั่งดูลมหายใจ มึงดู มึงไม่เหนื่อยกันหรือไง ดูมากๆ แม่งก็อัดลมเข้าไปเนี่ย มึงอึดอัดกันไหมเนี่ย กูถามมึงหน่อยสิ ตอนมึงเกิดมามันหายใจปกติ เด็กมันไม่เคยอึดอัดเลย มันหายใจ โอ้ สบาย พวกมึงก็ไปทำ ไปฝืนตัวตนให้ทรมาน จนมันเป็นสันนิบาต จนสัญญามันสร้าง นั่นแหละ พวกมึงยังไม่เห็นทุกข์แบบเนี้ย มึงไปสร้างความทุกข์ขึ้นมา <laughs> โอเค นี่ ครูมันต้องสไตล์นี้ สวัสดีครับท่านผู้เจริญ จบกิจ